ก็ขณะนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองยะลาเลยนะ เอฟ ซี โหดีนะ มีมีทะเลสาบด้วยเหรอฮาบาลาโอ้โห
ครับ ถ้าเราไปเที่ยวทะเลสาบฮาลาเราก็จะไปทางที่เข้าเมืองทางเมืองเทศบาลเบตงครับ
อืม ตอนนี้เยอะนะบางทีแบบบางคน ไปคิดด้านลบไม่กล้ามามันกลัวอะไรไม่รู้ นี่เป็นไงฮะ นี่ถนนเส้นหลักนะครับจากเข้าเมืองมาเมื่อกี้นะฮะ ก็ลองสุ่มดูนะทุกคนใส่แมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ เมื่อวานไปปัตตานีนะไปสงขลาไปหาดใหญ่ นครศรีธรรมราชนะไปพัทลุงนะ
ครับนี่
ทุกคนใส่แมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะ วันนี้ผมมากับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ยะลานะฝั่งเบตงนะคืออาจารย์แดงวันนี้ มานั่งอยู่คู่ผมด้วยนะครับ
ครับถ้าเกิดเจอทางวงเวียนนี้ทางซ้ายก็จะเป็นโรง
ลงอะไร
พยาบาลยะลานะครับ
อ๋อนี่เหรอโอเค
ครับผมถ้าเราเจอสี่แยกไฟแดงแล้วเราเลี้ยวขวาก็จะไปเบตงนะครับ
อ๋อนี่นี่เบตงเหรอ
ครับผมเดี๋ยวเรา
เขาไม่รู้ทีนะ
ครับถ้าเราเลี้ยวขวาตรงไปก็จะไปเบตงครับ
อ๋อถ้าตรงไปไปในเมืองถ้าเลี้ยวนี่ไปคือโรงพยาบาลแล้วก็
ใช่ครับ
ถ้าเลี้ยวขวา
ก็จะไปเบตงครับถ้าเราตรงไปก็จะเจอศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อืมแล้วก็มีวงเวียนที่อะไรผังยะลา
ใช่ครับ
ทางนี้ไปไปเบตงใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเราเจอไฟแดงก็เลี้ยวขวาไปก็ไปเบตงครับ
อืม นี่เฟรนี้ไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเลี้ยวทางนี้เลยไหมเดี๋ยวโอเค
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวผมต้องไปต่อข้างในถึงจะเป็นผังเมืองยะลาใช่ไหม
ใช่ครับก็ไปเจอเจ้าพ่อหลักเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก็จะเป็นวงแหวน
อืม อืมก็ไม่ไกลแล้วนะ
ใช่ครับ ไม่ไกลประมาณสักหนึ่งหนึ่งกิโลครับก็จะเจอวงแหวนวงแหวนศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อืม โอ้ อืมอืมอืม
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวนะขวาไปนะไปทางเบตงนะพอดีไปส่งเอกสารเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวพาซื้อคนไปเยี่ยมในเมือง ยะลานะครับ นี่ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็ทางนี้ก็สามารถไปยะลาได้นะถ้าคนไหนที่เปิด Google Map นะฮะสามารถเข้าไปแล้วคือไม่ต้องผ่านเมืองครับบายพาสทางนี้ออกไปเลยนะฮะแล้วก็มันจะมีเส้นที่จะไปยะลาแล้วเส้นอะไรเมื่อกี้สี่ศูนย์หกประมาณนี้
สี่หนึ่งศูนย์หก
สี่หนึ่งศูนย์หกนะฮะ
มุ่งสู่เบตงใต้สุดสยามครับ
โอ้โหที่นั่นก็มีสถานท่องเที่ยวเยอะแยะเลยดังๆก็คืออายาเวงนะฮะอ๋อบรรยากาศดีนะฮะ แล้วมีอะไรมีน้ำ
มีทะเลหมอก
ใช่ใช่
สกายวอล์กครับ
ใช่แล้วก็มีอะไรที่ผักผักน้ำผักน้ำแล้วอร่อยมากนะฮะ
อ๋อเป็น
รู้จักไหมผักน้ำน้ำมันไหลนะตลอดเวลาแล้วน้ำมันมันมีความกรอบกรอบพอดีมีคนเข้าไปกินแล้วนะเอาอร่อยมาก
อ๋อเป็นผักน้ำเบตงนะครับ
เขามารีวิวให้ฟัง <laughs> โอ้ยอยากไปกัน
ครับ
ผักน้ำ
ครับ
น้ำไหลตลอดเวลาเลยนะฮะไม่ใช่น้ำน้ำขังนะ
นะครับต้องเป็นน้ำต้นต้นต้นน้ำจากเทือกเขาอะครับ
ใช่ใช่แล้วมีแร่ธาตุสูงนะครับ เอฟ ซี ที่นะฮะเบตงก็จะเดินไปให้ได้นะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ นี่ฮะก็เห็นว่านะถนนโล่งว่า อ่า เอฟ ซี ทุกคนอ้าวไฟไฟแดงนะเราสักครู่ เส้นนี้ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะก็มาเนี่ยครั้งแรก ไปต่อแล้วนี่ก็คือถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็สามารถไปในเมืองหรือว่าไปที่ผังเมืองได้เลยนะที่ผังเมืองที่สวยที่สุดใน จังหวัดนะฮะ ยะลานะ เอฟ ซี
จะเป็นสวนผังเมืองเป็นสระสระสระน้ำนะครับ
สระน้ำด้วยนะ เมื่อกี้ชื่อสระน้ำอะไรนะเมื่อกี้
สวนขวัญเมืองครับ
สวนขวัญเมืองนะฮะ นะบรรยากาศชิลๆนะมันไม่น่ากลัวอย่างที่ท่านคิดนะเพราะว่ามันเป็นลักษณะ ข่าวออกไปแต่เขาทำตามข่าวนะแต่มันไม่มีที่มันอะไรที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะ ฟ้าสวยนะครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวปั๊มมอตอนนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวเราจะแวะที่ปั๊มนะครับกินกาแฟในอเมซอน
กาแฟอเมซอนก่อนนะฮะ มันขึ้นแล้วอ่ะ
ไปอเมซอนดีกว่าเรา
อืม โอเคได้เข้ามายัง
ครับ เรียบร้อยครับมาแล้ว
อืม
สีเหลืองแจ๊ดเลย
อืมเบตงเลยนะ เอฟ ซี
น้ำผึ้ง
ไอ้น้ำผึ้งมะนาว
แล้วก็มีกาแฟข้างบน
กับกาแฟดำ ใช่
ครับ
เอ้าหลังจากได้กาแฟมาแก้วหนึ่งนะสิ ก็เนี่ยได้แล้ว ก็เดี๋ยวไปเวียนใน จังหวัด อำเภอเมืองนะยะลาหน่อย นี่ นั่นก็ทำงานปกตินะเขาทำเขาอยู่ปกตินะ ผมขอกลับทางเดิมนะสิแล้วก็ ผมจะไปทางนู้นก็ได้นะแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในเมืองก็ได้นะ แต่วันนี้ผมขอ เข้าในเมืองแล้วกันนะ นี่ ปั๊มอทนะอ่านว่าไงซาดัง ใครรู้จักเอ่อแฟลตยะลาบ้างครับอยู่ตรงไหนอะ ร้านแกอะ ก็มีด่านตรวจเล็กน้อยนะ เอฟ ซี อืม พี่แกพักอยู่นะ ก็ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวผมขอเลี้ยวทางนี้แล้วกันนะเข้าไป ในเมือง อ่ะ ขอเลี้ยวขวาเข้าไปนะฮะ นี่ไปทางวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับยะลา เก้าร้อยเมตรถึงนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีร้านอิสลามเยอะนะฮะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย โอ้นี่สนามฟุตซอลนะ เจอวงเวียนแล้วนะครับ เอฟ ซี วงเวียนอะไรนั้นนะอย่าลืมครับด้านขวาไปก่อนนะครับ มี ร้านขายเสื้อผ้ามือสองเยอะนะ นี่เป็นวงเวียน ขอเวียนอีกรอบหนึ่งนะ เอฟ ซี นี่นะ ตลาดนะตลาดนัด โพบา โพบาโกย คืออันดับแรกตัวอักษรมันหายไปนะ เอฟ ซี ก็ สะกดคำกันเองนะ เอฟ ซี เอาละ ผมก็อ๋อนี่ฮะสารพัดช่างก็เลี้ยวไปทาง ด้านซ้ายเรานะแต่ว่าเราไม่ไปนะนี่เราออกไปทางในเมืองแล้วกัน ผมก็ไม่เคยมานะเส้นนี้แต่ว่าพยายามจะงมงมแล้วกันนะงมงมมูปูปลาปลาไว้นะ เอฟ ซี เพื่อที่จะได้อรรถรสในการเดินทาง มีทุเรียนบ้านด้วยนะ ไม่แพงนะ เอฟ ซี ตรงนี้คงจะมีการอัปเดตหมู่บ้านแน่นอนเลยเพราะมันมีการเริ่มวาง วางท่อวางอะไรนะสิ โอ้ยมีร้านนั้นด้วยนะ ร้านชานะที่พายรถมอเตอร์ไซค์มานะ เอฟ ซี โอ้ทางนี้อัปเดตถนนทางด้วยกันนะ เอฟ ซี เพราะว่า นี่นี่นี่ ใช้ทางเบี่ยงไว้นะ นี่อ่าเนี่ยขวัญเมืองนะ เอฟ ซี ถนนขวัญเมืองนะครับ ก็มีการทำถนนหนทางด้วยนะมีอ่าเห็นไหมมีป้าย มี barrier สีส้มสี สีสีแดงสีส้มเอาไว้นะ นี่คือตลาดนะฮะ ตลาดนคร ยะลานะ สวนสร้างสรรค์หรรษานะ ก็ถือว่าสวยนะ เอฟ ซี ไปวงไหนดีครับผมก็มึนอยู่นะ เอฟ ซี มันเป็นวงกลมเลยนะ เอฟ ซี คุ้นๆนะครับเคยมา ที่นี่แล้วครั้งหนึ่งนะมาส่งพี่เขา เนี่ย มันเป็นสวนหย่อมนะ เอฟ ซี ที่สามารถปั่นจักรยานได้นะครับ มีตรงนั้นก็จะมี แขวนนก กรงนกได้ นี่สวนเนี่ย สวนสาธารณะนะ โอ้มีรถเฟอร์รี่มานะ แต่งสวยนะ เอฟ ซี ก็สามารถช่วงนี้โควิดนะคงจะไม่มีอะไรนะ มีคนไลฟ์สดอยู่นะฮะ อันนี้พา เอฟ ซี ทุกคนมาดูนะไอ้ขวัญเมืองอะไรสักอย่างเมื่อกี้นะ สวนสาธารณะอ่าเนี่ยขวัญเมืองนะ นี่ ป้ายเขามีอยู่แล้วนะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมขอ สักไปสักรอบก่อนนะค่อยกลับยืนกลับมา เอฟ ซี ก็ช่วงโควิดนะใส่แมสกันทุกคนนะช่วงนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี